เบื้องหลังความสำเร็จ ผมมั่นใจเวสเล็กไท แล้วคุณล่ะ
Age Stop Anti-Aging ยู วี Protective Coat การเคลือบพื้นผิวภายในรถยนต์ และการเคลือบผิวบนตัวเฟอร์นิเจอร์ กระเป๋า และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ด้วยฟิล์มเฉพาะทาง ยู วี Coating Age Stop ช่วยป้องกันคราบสกปรก คราบโลชั่น คราบไขมันจากร่างกายที่สร้างความเสียหาย ทำให้เกิดรอยด่าง ทำลายสี และทำลายสภาพเดิมของตัวเฟอร์นิเจอร์ หนัง โซฟา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Race Show นะฮะ วันนี้ต้องขอบคุณสถานที่ก่อนนะฮะ สวยอลังการและเป็นโรงงานด้วยก็ในการทั้งโอ้โห
ใหญ่มาก สัตว์สัตว์ก็เยอะชอบนะคะเดี๋ยวตก
สร้างแบบว่าที่บรรจุก๊าซนะครับ กับบริษัท
เฮ้ย
สแกน Power Plus นะฮะ
เฮ้ยมันขึ้นได้ไหมเนี่ย
ไม่คุณทำอะไรอยู่ข้างหลังผม
มันขึ้นไม่ได้ค่ะโอเคอ้ายอ่ะอืม
นะครับคุณผู้ชมครับ ก็อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่ที่บางเลนแถวแถวบางเลนนะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็สถานที่คุณผู้ชมนะฮะถ้าไปมานึกว่าอยู่รีสอร์ทนะครับ แต่เป็นรีสอร์ทของที่นี่ดรแชมป์เนี่ยจัดให้
สวยงาม ร่มรื่น
เพราะวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้ทดสอบแล้วก็พามาดูนะฮะเขาบอกว่ามีเปิด section ใหม่ของโรงงานแห่งนี้นะครับ
ค่ะ section อะไรคะ
อ่าเป็น section ในการในการมั่นของด็อกเตอร์ครับ
<laughs> โอเคค่ะ
เลยใช้สถานที่นี้ด้วยคุณผู้ชมอลังการนะ แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นข้างหลังเนี่ยจะมีพายเรือกอนโดล่าเอ๊ะ
เมื่อไหร่อ่ะ
ฮะ
มีไหม
สิ้นปี
มีจริงๆเหรอ
มีครับ มีกอนโดล่า
จองค่ะ ขอขึ้น
แต่แต่แต่ขายเตี๋ยวเรือนะ
เอาอยากกิน
เออ คุณผู้ชมครับเรามาพูดกันนี้ก่อนนะฮะในสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์เอ่อเบรกที่สองจะพาไปหาพี่บีโยธิน
ค่ะ
ที่สนามเทพนครนะฮะเขาบอกที่นี่เนี่ยมีอะไรดีๆมากมาย มีการแข่งรถต่างๆนะครับหุยนี่นี่เรามี มีมีลูก นะครับ เอออุ้มอุ้มเออได้ออกทีวีนะครับนี่ชื่อโซดานะฮะอีกเจ็ดปีจะต้องหาสามีนะฮะจองไว้ก่อนได้นะครับอันนี้ตัวผู้ตัวเมียครับผม
อุ้ยโซดา อุ้ยเอาดาเอาทีวี ดูสิคะ ดูแววตา
แหกนะครับโอ้ตัวเมียตัวเมียครับผมตัวเมีย
โอ้ ยอย่าทำเขาเป็นผู้หญิง
เอาคุณผู้ชมครับเลขสองช่วงของเรานะฮะจะพาไปขับขี่บิ๊กไบค์กันเฮ้ยไม่เกี่ยวนะครับ
ตัวผู้ชอบสิ
พาไปซัด กลางคืนดีกว่ากับกลุ่ม Night Rider ของเรานะฮะมีทั้งคุณนิกคุณอะไรเยอะแยะไปหมดเลขหนึ่งช่วงนะฮะจะพาไปทริปกระบี่ซึ่งงานนี้เนี่ยไปกันสนุกสนานเลยและบวกกับ
ค่ะ
Night Ride อีกหนึ่งคืนครับที่มี Lotus มาร่วมด้วยขับขี่ทั้งรถทั้งมอเตอร์ไซค์กันกับรายการ Race Show เดี๋ยวเจอกันนะฮะและตอนนี้ชมช่วงไฮไลท์ของรายการรวมถึงช่วงหน้ากับเทพนครครับ
เชื่อป่าวว่าคนไม่ดูบีมเลยอะค่ะ คนดูแต่หมา
Hey, true, bet that up for the track. You know, take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. <laughs> Oh yeah. If you broke but you're still pimping, drinking, smoking, then say, oh yeah, oh yeah. If you're ballin', buying bottles, then say, oh yeah, mommy. If you're pimping your stacks and your ass is fat, then say, oh yeah, if you're willing to fight in the night, then say, oh yeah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 . All I can see, all the mommies put your thongs up and party with me. On the count of three, everybody claim where you're from. One, two, three, the bottom. That's where I'm from, that's where I reside. That's what I represent till I die. Tuck your chains in, put your drinks down and your
ท่านผู้ชมครับสินค้าบางชิ้นหรือบางชนิดเนี่ยต้องทดสอบต้องดูจริงๆว่าคุณภาพเป็นอย่างไรและล่าสุดนะครับ ผลิตภัณฑ์ในเครือของเลสของเรานะครับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คือ นี่ครับ Hard Wax Hard Wax คืออะไรยี่ห้อเลสแมน นะครับก็การันตีโดยผมกับคุณบีม ศรัณยูเมื่อมันไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ตรงนั้นต้องเงาเพราะมันคือ Hard Wax และด้วยกลิ่นพิเศษก็คือกลิ่นเป็น bubble gum ก็คือกลิ่นคล้ายๆหมากฝรั่งเพราะฉะนั้นไม่เหม็นไม่ฉุนแน่นอนเดี๋ยวเราลองมาดูแล้วก็อีกนี่คืออีกหนึ่งคันก็คือเอ่อ Lamborghini Spider นะครับเป็นอีกหนึ่งคันซึ่งผมเลือกใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันท่านผู้ชมครับนี่ผู้ช่วยผมนะครับอาจจะหน้าละไม้คล้ายโจรนิดนึงแต่เขาเป็นคนจิตใจดีเก็บนี่นะครับหล่อมากคนนี้หายากนะครับก็วิธีง่ายๆเลยคือพ่น นะครับต้องเบาๆนิดนึงเพราะว่าโอกาสกระชอกสูงพ่นในผ้าที่เตรียมไว้อันนี้คือนี่คือไม่มีการแซงนะครับคือมันด้านจริงเช็ดเลยครับลองให้ท่านผู้ชมดู ง่ายๆครับง่ายๆแค่เช็ดลงไปนี่คือความต่างก็คือเนื่องจากตัวยาเนี่ยปกติเออ เขาเรียกอะไรสารเคมีหรืออุปกรณ์ที่ทำให้เคลือบเงาเนี่ย โดยปกติจะผสมกันที่ห้าสิบต่อห้าสิบนี่คือผลิตภัณฑ์เกรด A ในบ้านเรานะฮะแต่ตัวนี้ถึงหกสิบห้า นะครับก็หมายความว่ามีปริมาณของแว็กเนี่ยสูงมากแล้วก็การผสมอะไรก็แล้วแต่อยู่ในกรรมวิธีที่เราควบคุมแล้วเราถึงกล้าการันตีได้ว่าเงาจริงๆแล้วก็หอมจริงๆ ท่านผู้ชมครับ Hard Wax ครับกับผลิตภัณฑ์ที่ดีซื้อวันนี้แถมคนเช็ด เบอร์ด้านล่างครับถ้าสนใจ
เอาละครับคุณผู้ชมครับในรายการ Race Show ของเราในวันนี้เราอยู่ที่พรหมนิมิตนะฮะสกู๊ปจากร้านพรหมนิมิตครับวันนี้ผมมากับเจ้า อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น สีเหลืองนะฮะแม่คุณผู้ชมครับเท่าที่เห็นแล้วเนี่ยยางเสื่อมไม่พอนะฮะล้อมีปัญหาต่างหากนะครับวันนี้ก็เลยจะให้ทางคุณโต้งพรหมนิมิตจัดการให้โดยการซ่อมล้อครับคุณผู้ชมมาใกล้ๆได้เลยนะฮะ จะเห็นนะครับว่าขอบล้อพวกนี้พวกรถแข่งเนี่ยจะมีการถอดยางบ่อยเปลี่ยนยางบ่อยบางทีเด็กใส่ยางถอดยางเนี่ยนะฮะก็จะทำให้ขอบล้อเป็นรอยและมีปัญหาแบบนี้และหลายคนบอกว่าพวกล้อ เอส เอส อาร์ หรือล้อสีฟอสแบบนี้สีทองไหมเนี่ยซ่อมไม่ได้นะฮะ ซ่อมไม่ได้อันนี้ไม่ใช่คอนเซ็ปต์ของพรหมนิมิตอยู่แล้วนะครับเขาบอกทุกอย่างซ่อมได้เสียเหมือนเนี้ยบภายในไม่เกินหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมกับยางใหม่ในวันนี้ด้วยดูซิว่าจะเป็นอย่างไรในการซ่อมโรยสีแบบที่เขาบอกนะฮะเพียงล้อละแปดร้อยบาทเท่านั้นเออเถอะราคาดีแบบนี้เดี๋ยววันนี้ไปจัดหนักกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวพบกับคุณโต้งว่าวิธีการทำอย่างไรครับ เอาละครับในที่สุดนะฮะก็ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับก็เนรมิตล้อนะครับขอบที่มีปัญหาเมื่อกี้ที่เป็นแบบสีทองไหมเนี่ยทำได้ภายในเวลาไม่นานใช่ไหมครับ
ครับ ฮะ ครับผมประมาณสามสี่ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จแล้วครับ
แล้ววันนี้เนี่ยรัดยางใหม่ด้วยโอ้โหรับรองว่าขับขี่สบายใจกว่าเดิมแน่นอนพี่โต้งครับถ้าทำสมมติซ่อมล้อแบบนี้ต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ฮะ
ครับ ประมาณแปดเก้าร้อยบาทต่อวงฮะ
ต่อวงแปดเก้าร้อยบาท
ครับ
นะฮะก็สามารถทำได้ก็รอเอาเอารถมาเช้าได้เย็น
ใช่ครับ
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
นะฮะก็ดูเนี้ยบคุณผู้ชมดูจากเมื่อกี้ที่เป็นรอยขรุขระอะไรมากมายนะฮะตอนนี้โล่งเลยเห็นไหม ดูสิครับเหมือนล้อใหม่กิฟเลย
หายหมด ใช่ครับ
อันนี้คือรวมถ่วงล้อทุกอย่างแล้ว
ใช่ครับเบ็ดเสร็จเลยครับอันนี้จัดครบเลย
แหมเรียกว่าคุ้มจริงๆนะฮะ แล้วก็อยากจะบอกหลายๆคนด้วยที่เอ่อชอบให้ร้านซีซัวถอดยางเนี่ย ให้มันระวังด้วยนะฮะ เพราะว่างัดขอบทีเป็นรอย
ใช่ก็ต้องมานั่งซ่อมอีกน่าปวดหัวฮะ
เนอะ น่าปวดหัวมากนะฮะ พี่ต้องฝากเบอร์ร้านไว้หน่อยครับ
ครับเบอร์เบอร์ร้านนะฮะศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก ห้า สาม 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 ศูนย์ สอง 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 หก สี่ สาม สามฮะแปดโมงถึงหกโมงเย็นจันทร์ถึงเสาร์ครับผม
นะฮะ ก็สามารถติดต่อพี่โต้งได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากพี่โต้งครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวชมช่วงต่อไปของรายการเรสของเราครับ